คุณพี่ ยกฝูงเนี่ยเท่าไหร่ เอาจริงๆนะถ้าสมมติว่ามีคนเขาจะซื้อเนี่ย เออ เอางี้3 ถึง 4 ล้าน เอางั้นดีกว่าเนาะ ถ้ายกนี่ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ
ต้องเช็คอีก
เกือบร้อยเลยพี่
ตัวเช็คอีกละเอียดอีกทีแต่มัน90กว่า
อ๋อ
ในบ้านขยับไว้ตั้งกี่แม่น่ะ 10
อ๋อ ยกทั้งคอกเลยใช่ไหม
แล้วมันจะวัวขึ้นถนน
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ตำบลพระนอนอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับกับคอกวัวพี่ฝน หรือคอกวัวของน้องฟอร์ดนะครับซึ่งเป็นลูกชายนะครับไปดูบรรยากาศการเลี้ยงวัวของคอกนี้เลยคร
วันันี้เราอยู่พระนอนนะครับ
บ
น้องชื่ออะไรนะ
ชื่อฟอร์ดครับ
ชื่อฟอร์ด ตัวนี้พี่ฝนนะครับเป็นแม่ลูกกันแล้วครับอ๋อ
ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้เรียกว่าตำบล
ตำบลพระนอนครับ
พระนอน อำเภอนครสวรรค์เนาะ
ครับผม
จังหวัดนครสวรรค์ วัวนี่เลี้ยงมาตั้งแต่นานหรือยังเอ่ย
เลี้ยงตั้งแต่ รุ่นพ่อเป็นเด็กวัยรุ่นเลยพี่ สืบทอดมา
อืม สืบทอดมาเลี้ยง90กว่าตัว
ครับ
เป็นวัวไล่ทุ่งใช่ไหม
ไล่ทุ่งครับ
ครับครับเป็นวัวไล่ทุ่ง ไอเนี้ย พื้นที่ที่เราให้ ให้กินหญ้าเนี่ย เป็นของเราเองหรือว่าเช่าหรือว่ายังไงเอ่ย
เช่าครับ เช่าไว้หลายแปลง
เช่าไว้หลายแปลง
ครับผม
เขาเช่าแพงไหมเอ่ย
ก็เป็นไร่อะครับ ไร่ละ 500 800 1,000 แล้วแต่เจ้าของเอาครับ
อืม แล้ววัวที่เราเลี้ยงเป็นบราหมัน ลูกผสมหรือว่าแล้วแต่ที่เรา
ครบเลยพี่รวม
ครบเลยมีทุกแบบ
ครับ
มีทุกแบบ
ไทยก็มี บราห์มันก็มี เลี้ยงรวม เลี้ยงบราห์มันอย่างเดียวไม่ไหว <chuckles> แพง <chuckles> นี่เราเลี้ยงเอาลูกครับ
อืม เลี้ยงเอาลูก
เป็นปีครับ แล้วก็โตก็ขายลูกอะไร
อืม
นี่ก็ออกหลายตัวแล้ว
ครับครับ แล้ว อย่างที่คอกเราเนี่ยใช้แบบผสมหลอดหรือว่าทับตัวเอ่ย
มีพ่องัว
มีพ่องัว
ตัวมีตัว ไม่เคยใช้หลอดเลย
อ๋อ เพราะอะไร พอทราบเหตุผลไหม
พ่อเขาไม่ชอบ
ไม่ชอบ
เขาชอบแบบเป็นตัวมันไวกว่า แล้วเราจะได้รู้ด้วยว่าตัวไหนเป็นสัตว์ไม่เป็นสัตว์ เดี๋ยวมันจะมีกลิ่นครับ
อืมเอาไว้จับสัตว์ อ๋อไว้จับสัตว์
เพราะเราเลี้ยงเยอะ
อืมประหยัดต้นทุนด้วยเนาะ
ครับ
ประหยัดต้นทุนด้วย แล้วอย่างที่เราเลี้ยงมาเนี่ยเคยเกิดปัญหาอะไรไหม
ตายครับ ก็เยอะปีเนี้ย 5-6 ตัว
อ๋อ มันตายจากอะไรเอ่ยพอจะ
ก็ไข้มั่งครับ แล้วก็ยุงกัดไข้ ส่วนมากจะตายเพราะไข้ครับ
อืม ไข้นี่มันมีสาเหตุไหม
สาเหตุก็มาจากยุงมั่งแล้วก็ ฝนมั่งแดดมั่งครับเหมือนคนเลย
อืม
บางทีก็โดนฝน
แล้วถามหน่อยว่าไอ้โรคที่มันระบาดนะอย่างลัมปีอ่ะมาถึงคอกเราไหม
ถึง
ถึงใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเรารักษายังไงเอ่ย
ก็มี ปศุสัตว์เขามาฉีดยาวัคซีนให้เมื่อปีที่แล้ว
อ๋อเราได้ซื้อยาเข้ามาไหมหรือว่าเอาเฉพาะของปศุสัตว์เข้ามา
ถ้ามันเป็นใหม่ก็เราก็ซื้อยามาฉีดเอง
อ๋อ อย่างเวลาคลอดอย่างเงี้ย วัวเยอะๆแบบเนี้ยเนี่ยผมถามหน่อยว่า วันวันหนึ่งหรือว่าเดือนหนึ่งเนี่ยมันคลอดเยอะไหม
แล้วแต่ครับมันผสมไม่ตรงกันครับบางทีก็ต้นปีกลางปีท้ายปี
ครับ เออ แล้วเราจัดการยังไงสมมติว่าวัวคลอดพร้อมๆกันเงี้ย ปล่อยมันคลอดธรรมชาติเลยหรือยังไง
ครับ บางทีก็ออกในป่าในทุ่งเงี้ยบางทีก็ถ้าออกไม่ไหวก็ดึงขา
อ่า อ่าอ่าอ่าก็คือมันก็จะมีปัญหาเรื่องการคลอดยากด้วยใช่ไหมครับ
ครับมี
อ๋อ แล้วเคยเจอประเภทว่า อย่างวัวมดลูกออกเนี่ยเคยเจอไหมที่คอกเรา
ใช่เจอครับ
มันเกิดจากอะไรเอ่ย
มดลูกออกก็ออกลูกแบบ ออกก่อนกำหนดอะไรอย่างเงี้ยครับหรือไม่ก็ฉีดยาบ่อย
อืม
มันเป็นบางตัวครับมันก็บอกยาก
เออก็คือเคยเจอเหมือนกันแล้วก็เราจัดการกับปัญหานี้ยังไง
เคยเจอครับ บางทีก็เย็บครับ
ต้องเย็บ
เย็บถ้า
เราเย็บเองหรือว่าต้อง
มีหมอครับ
มีหมอมาเย็บให้
บางทีถ้าเย็บไม่ได้ก็ ขายเป็นเนื้อไปครับ
อ๋อต้องตัดตอนนั้นไป
ตัดใจต้องยอมขาดทุน
ตัดใจอ๋อ ก็คือที่คอกเราก็มีทั้งซื้อเข้ามาด้วย
ครับ
แล้วก็ไปขายด้วย
ครับ
อย่างไปขายไม่ขายที่ไหนเอ่ย
ตลาดนัดที่เพชรบูรณ์ครับ
อ๋อ
เพชรบูรณ์
สมมติว่า มีคนเขาสนใจที่อยากจะมาซื้อเนี่ย สมมติว่าเห็นวัวเยอะๆอย่างเงี้ยอยากมาแบ่งเนี่ยคอกเรามีแบ่งไหม
มีครับ
มีแบ่ง
แบ่งทุกตัว
แบ่งทุกตัวเริ่มต้นเท่าไหร่เอ่ย
ก็ถ้าเป็นแม่งัวก็30,000ถึง50,000
ราคา แม่งัว
แม่ลูกก็40,000ถึง60,000 70,000แล้วแต่ความสวยครับ
อืมอ๋ออย่างสมมุติว่าเด็กๆเนี่ยที่คอกเราจะปล่อยตั้งแต่อายุกี่เดือนขึ้นไป หรือปล่อยหมด
ประมาณ5 เดือนขึ้นไปครับให้มันกินหญ้าอะไรได้ครับ
5 เดือนถึงจะปล่อย ครับครับอ๋อ แล้วอย่างเด็กรุ่นเด็กนะสมมติรุ่นเด็ก อย่างสมมติว่าเพื่อนๆเขาชอบแบบ เอาแบบตัวแดงๆงัวน้อยอย่างเงี้ย
ครับ
เด็ก5 เดือนเงี้ยอย่างคอกเราปล่อยประมาณเท่าไหร่
งัวแดงๆมันก็ถ้าเป็นตัวผู้ก็20,000ขึ้นตัวเมียก็จะ25,000ถึง 30,000
เถิบขึ้นไปอีกนิดนึงอ๋อ
ครับ ถ้าเป็นเพศเมีย
ราคาก็อยู่ประมาณนี้
ถ้าเป็นสีแดงก็จะไม่ถึงครับเอ้ยสีแดงจะแพงหน่อย
ครับ อ่าแล้วแพงหน่อย
ถ้าเป็นธรรมดาก็ มาตรฐานครับราคา
อืม ตัวเนี่ยเราเลี้ยงกี่คน
เนี่ยครับแม่แล้วก็ลูกน้องอยู่นู่นครับ
อ๋อมีจ้างลูกน้องด้วย
ส่วนมากก็จะเข้าลวดครับ
อืม
ตอกหลักล้อมทั่ว เช่าที่ไว้ครับ
อืม แล้วมันมีปัญหาแบบไปกินของข้างเคียงไหม
มีครับเสียตังค์บ่อย
อ๋อ
ครับ กินข้าวโพดกินมัน
ก็คือเราต้องจัดการในการน็อกลวดให้ได้
ครับแล้วก็ขี่รถมาดูเอาบางทีก็เลี้ยงเองถ้าว่าง
อ๋อ อ๋อ ส่วนนี้ก็จะเป็นกลัวอะไรทุ่งเช้ามาก็จะออกมาแบบนี้เลย
ครับ
เย็นก็คือกลับเข้าคอก
ครับ
และอย่างฟางผมถามหน่อยเรื่องฟางเนี่ย ที่คอกเราต้องใช้ฟางไหม
ใช้เฉพาะหน้าร้อนนะครับแบบไม่มีหญ้า
อ่าอ่าอ่า
ผสมหล่อนให้เขากิน
อ๋อถามเป็นความรู้นะว่าอย่างวัว90ตัวเนี่ยต่อปีปีหนึ่งเนี่ยเราใช้ฟางเยอะไหม
เยอะ หลาย500-600ไม่อยู่ครับต่อปีนะ
ต่อปี
ไหนจะงัวซื้อขายอีกต้องเทให้ยกให้กินตลอด
อ๋อ ก็คือเราก็มีฟางด้วย
มีครับ
แล้วพวกหญ้าที่เป็นหญ้าปลูกเนเปียอะไรเงี้ยเรามีให้ไหม
ไม่ได้ปลูกเลยครับ
ไม่ได้ปลูกก็คือเราก็
ธรรมชาติอย่างเดียวเลย
อ๋อหญ้าธรรมชาติอย่างนี้เลย ก็คืออาศัยว่าเราเช่าแปลงหญ้า แล้วก็ปล่อยทุ่งอย่างนี้เลย
ครับล้อมรั้ว
อ๋อ มีคนเขาสนใจอยากจะมาซื้อมา ดูที่คอกวัวเรามาได้ที่ไหนนะตรงนี้เรียกว่าอะไรนะ
ได้ ตำบลพระนอนครับอำเภอเมือง
ตำบลพระนอน อำเภอเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ติดต่อน้องฟอร์ดได้เลย
ครับ
เบอร์โทรอะไรเอ่ย
093ครับ
093
178
178
7021
7021คอกนี้มีชื่อไหมเอ่ย
ชื่อพ่อ ผมนี่แหละชื่อผมนี่แหละมาได้เลยเขารู้จักกัน
อ๋อคอกวัวน้องฟอร์ด
ครับ
นะครับ ที่พระนอนเนาะ
พระนอน
แล้วมี Facebook ไหมเอ่ย
มีครับ
Facebook มีอะไรชื่ออะไรครับ
ฟอร์ดแล้วก็ซิ่วฟอร์ดซิ่ว
อ่า
ฟอฟันออ่างรอเรือกะลันดอเด็ก
เดี๋ยวจะขึ้น Facebook ให้
ซอโซ่สระอิ
ในหน้าคลิปนี้นะครับโอเค
ไม้เอกวอแหวนครับ
ได้เดี๋ยวจะผมจะขึ้น Facebook ในคลิปวิดีโอให้เนาะเปิดทุกตัว
ทุกตัวครับ
เปิดทุกตัว แล้วเรื่องการส่งเนี้ยเรามีรถส่งให้หรือว่าหรือทางผู้ซื้อต้องเอารถมาเอง
มีครบครับ
มีครบวงจร
มีครบวงจรซื้อ
ส่งได้ไกลไหมหมายถึงว่าส่งภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือไปได้ไหม
ได้หมดครับ
ไปได้หมดมาตกลงอีกทีหนึ่ง
มีรถ ครับตกลงราคาถูกใจกันก็ไปส่งซื้อขายกัน
อ๋อถ้าเหมาก็อีกราคาหนึ่งอีก
ครับ
อ๋อก็คือผู้ซื้อไม่ต้องหารถมาเลยมาถึงที่นี่จบ
ครับ
มีครบทุกอย่าง
มีครบ
โอเค
แล้วก็รับซื้อขายด้วยไงครับ
โอเค อ๋อ โอเคครับออกได้กี่เดือนแล้วเนี่ย
ยังไม่ถึงเดือนเลยครับ แต่ตัวขาวเดือนกว่าแล้วครับ
อ๋อ
อย่างนี้ยัง2-3 อาทิตย์
ทีนี้เขาได้ทำเขาไหมเอ่ยที่คอกเรา
ไม่ได้ทำ
คือปล่อยธรรมชาติเลย
ธรรมชาติเลยครับ
มีพวกแบบล้นธรรมชาติด้วยไหม
โล้นธรรมชาติ ไม่น่ามีครับ มีทำเขาอยู่สองแม่
อืม ก็พูดง่ายๆก็คืออารมณ์เป็นวัวไล่ทุ่งเลยเนาะ
ใช่ครับ ปล่อยธรรมชาติหมด
แล้วพ่อพันธุ์เราใช้พ่อพันธุ์อะไรเอ่ยที่คอก
พ่อพันธุ์ ก็บราหมันนี่แหละ
เป็นเลือดร้อยไหม
ไม่ร้อย
ไม่ร้อยแต่เป็น
ประมาณ 80
อ๋อ ไม่มีไม่ได้ตีตานะ
<laughs> ไม่มีครับไม่มี
พ่อพันธุ์ อ๋อ ก็คือเอาใส่รูปลักษณ์เขาโครงสร้างใหญ่ก็
ครับ ใช้ได้
ใช้ได้
เราเน้นผลผลิตลูกครับลายดี
อ๋อ ก็คืออาศัย เป็นเรียกว่า เรทราคาเนื้อไป
ใช่
อย่างนั้นเลยไหมที่คอก
ครับผสมสวยงามไปด้วย
อ๋อ
หล่อสวย อยู่ไหนวะนายหมอกชื่อหมอกไอ้หมอก
ตัวผู้เงี้ย
ครับ
อ๋อ เจอไหมเนี่ย
ท้องแตะแล้ว
อย่างท้องนี่ก็ปล่อยใช่ไหมเอ่ย
ปล่อยครับถ้าราคามัน ตรงกัน
อ๋อ นี่มาดูแม่นี้
<laughs> นี่เนี่ยแม่ลูกนะ
แม่ลูกไหนลูกมันเอ่ย
นี่ลูกข้างหลังครับ
อ๋อลูกข้างหลัง
ตัวลูกตัวเมียครับ
อ๋ออ่ะ เขาจะหยุดไหมเนี่ย
เดี๋ยว
ไปแล้ว อย่างแม่ลูกเนี่ยเปิดเท่าไหร่เอ่ย
อย่างแดงอย่างนี้ก็ 75,000อะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่คือแม่เขานะครับ
ผสมแม่ลูก ใช่ครับ
นี่คือแม่เขา
ครับ
ความสูงก็น่าจะ100ถึง140ไหมเอ่ย
ใกล้ๆครับ
เนาะบวกลบนะ นี่เป็นแม่ลูก
สวย
แม่นี้ลูกตัวที่ไหนแล้วครับเนี่ย
ลูกแรกครับ ลูกแรก
ลูกแรกเลย
ห่วงลูกด้วยเนี่ย ปืดปืดปืด
นี่รู้ตัวแดงเลยครับเนี่ย
ครับ
ตัวแดงโครงสร้างน่าจะ
สร้างดีครับ
140 บวกลบเนาะ
ไร้ตำหนิ
ตัวนี้ไม่มีตำหนิขาถกขาถอนรับประกันไหมเอ่ยที่คอก
รับประกันทุกอย่างครับ
อันนี้ลูกแรกนะครับ นี่แล้วลูกเขาตัวเมียด้วยไหม
ตัวเมียครับ
นี่นะครับทุกคนนี่จะเป็นลูกตัวเมียนะครับ นี่ลูกกระแดง ลูกนี่ก็คือพ่อในฝูงเราใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับ ใช่ แต่นี่จะออกมาติดแม่พ่อสีหมอกหมอกนู่นพ่ออยู่
อ๋อ อ๋อพ่อตัวนั้น
หัวโล้นนะครับ
พ่อตัวนั้น
ครับ
เลือดร้อยไหมตัวนั้น
ใกล้
ใกล้ใช่ไหม
ครับ
ตัวนี้ก็ นี่ก็
ลูกแรก
ลูกแรกเหมือนกัน
ครับ
ตัวนี้เขาเพิ่งคลอดเนาะก็จะเป็นทรงนี้แหละ
ใช่ครับ
ก็ราคาใกล้เคียงกันไหมเอ่ย
ราคา ตัวนี้ก็มันก็เป็นแม่ฉัดน้อยๆหน่อยก็ราคาก็ลดลงมาครับ
อืม
40,000 ถึง 50,000 อย่างนู้นก็ฉัดโตนะครับ
อืม จะมีแม่ตรงนู้นเดี๋ยวไปดูตรงนู้นกัน
ตัวนู้นก็สวยนะ
ตัวไหนเอ่ยอ๋อตัวแดงนะเอาไปดูป่ะ
อันนั้นแม่ท้อง
ตอนท้องที่ใหญ่แล้วครับเนี่ย ท้องสองยัง
น่าจะประมาณนั้นครับ มีพอพัน
จะมีตัวเดียว
ครับตัวเดียว บอกออกกล้องหน่อยดิ อาวุธ
นี่พ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับทุกคน
รอครับ
ตัวนี้ตัวเมียตัวผู้เอ่ย
ตัวเมียครับ
ตัวเมียตัวนี้สวยเลย
นี่น่าจะโล้นธรรมชาตินะครับ สวยเลย
ความสูงน่าจะ140บวก นะครับนี่น่าจะล้นธรรมชาติ หูสั้นนะครับลักษณะที่ ใครๆต้องการ
ครับ
แล้วก็
ตลาด
สีไม่ด่าง ผมจะพาดูนะครับสีไม่ด่าง นี่เลย นะครับมีขาหน้าหลังตัวนี้อ้วนเลยนะครับเนี่ย
อ้วนท้องด้วยครับเนี่ย
ตัวนี้วัวท้องด้วย
ท
นะครับนี่
้องครับ
วัวท้องนะครับ ท้องแรกเลยเนาะ
ครับ
ท้องแรกอย่างตัวนี้เปิดเท่าไหร่เอ่ย
อย่างท้องนี้ก็เปิด 40,000 ก่อนครับ 45,000 ต่อรองได้ครับ
ตัวนี้ต่อรองได้เดี๋ยวจะพาไปดูชัดๆก่อน
ครับ
น่าสนใจมากเลยครับ คอกวัวน้องฟอร์ดนะครับ พาไปดูแม่นี้นะครับท้องแรกด้วย นี่เลยครับ นี่ก็จะเป็นท้องแรกนะครับดูจากตรงไหนดูจากนมนะครับทุกคน
ครับ นมมันชัดแล้ว
เนี่ย นมเขาจะ ยังเล็กๆอยู่เนาะ
ครับ
ตัวนี้เขามีตำหนิอะไรไหมเอ่ย
ไม่มีเลยครับ
นมสี่หัว
ครับ
นมสี่หัวไม่มีติ่งเนาะจิ๋มเขาดำเลยนะครับจิ๋มเขาดำ
ไม่มี
ท้องด้วยแล้วก็ล้นธรรมชาติด้วย
ครับ
45,000นี่เลยทุกคน
บอกแบบไม่ต้องแพงมากครับ
มาเอาได้เอาเยอะกว่านี้ลดได้อีก
ครับซื้อหลายตัวคุยได้ยกก็ขาย
โอ้นี่นะทุกคนผมจะพามาดูตัวเด็ดๆนะครับ นี่เลย
เล่นกล้องด้วย
นี่คือล้นธรรมชาตินะครับทุกคน คอย่นหนังย่นเนาะ
ครบ
ครบเครื่องครบเครื่อง ไม่มีด่าง
เก็บรองเท้าไว้หน่อย เดี๋ยวมาเก็บเอง
แล้วตัวไหนอีกที่จะโปรโมท
นี่ก็สีแดง
แม่แดงตัวนี้ใช่ไหม
ครับแต่ลูกโตแล้ว
โอ้ตัวนี้โครงสร้างก็ใหญ่มากเลย
ครับ
น่าจะผสมหูไว้ ก็เบามากนะเนาะ
ครับ
พัฒนามาจากสายหูแต่ว่าหูก็สั้นแล้วล่ะ
ครับ มันก็ไม่
ตัวนี้ท้องด้วยไหมเอ่ย
น่าจะทับแล้วครับลูกสองแล้วในท้องตัวที่สาม
ตัวแดงเนี่ย อ๋อ นี่ตัวที่สาม ตัวนี้เขาหนามากเลย
ตัวนี้ก็ขายนะครับเดินไป
อย่างตัวนั้นปล่อยเท่าไหร่
ตัวแดงเหรอครับ
ใช่ครับ
ตอนนั้น65,000ครับราคา
อืม
คุยกันได้อีกครับ
งั้นตัวนี้เนาะ65,000
ครับ
อ๋อ แล้วก็อย่างแม่นี้แหละครับแม่ขาวอย่างเงี้ย
อันนี้ก็แม่ลูกครับลูกตัวเมียลูก เป็น
อย่างตัวนี้แหละครับเปิดเท่าไหร่ที่ข้อเปิดเท่าไหร่
ถ้าเป็นแม่ลูกเหรอครับ
ตัวนี้ท้อง
ลูกอ่อนครับ
อ๋อลูกอ่อน
ครับ
แม่ลูกเท่าไหร่
แม่ลูกก็55,000นะครับ
อ๋อลูกตัวเมียตัวผู้เอ่ย
ตัวเมียครับสีแดง
ลูกเขาอยู่ไหนเอ่ย
ย่นเลยครับ
ย่นเลยใช่ไหมแต่ไม่รู้ลูกไปอยู่ไหนแล้ว
ครับ สีแดงเลยอะหัวโล้นด้วยครับ
อ๋อ อ๋อถ้าซื้อยกไปนี่ก็ เท่าไหร่นะ
55,000
ซื้อยกทั้งแม่ทั้งลูกนะฟังไม่ผิดนะ
ครับ ครับ
แม่บวกลูกลูกแดงตัวเมียอีก
ครับ ครับ
55,000นะครับทุกคน นี่ นั้นตัวผู้เนาะ นั้นตัวผู้นั่นก็แดงงามมันนะ ในคลิปอาจจะดูไม่ทั่วถึงนะครับเพราะว่าเป็นวัวไล่ทุ่ง นะครับแต่ว่าใครสนใจเนี่ยผมบอกเลยว่าราคา
ไม่แพงครับ
เกษตรกรเข้าถึง
ครับ
นะเกษตรกรเข้าถึงนะครับ คุณพี่ ยกฝูงเนี่ยเท่าไหร่
3 ล้าน
เอาจริงๆนะถ้าสมมติว่ามีคนเขาจะซื้อเนี่ย
ร้านมาเอาเลยพี่
เอางี้3 ถึง 4 ล้าน
ครับ
เอางั้นดีกว่าเนาะ ถ้ายกนี่ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ
ต้องเช็คอีก
เกือบร้อยเลยพี่
ตัวเช็คอีกละเอียดอีกทีแต่มัน90กว่า
อ๋
ในบ้านขยับไว้ตั้งกี่แม่น่ะเป็น 10ตัว
อ ยกทั้งคอกเลยใช่ไหม
เดี๋ยวมันจะงัวขึ้นถนน
ขึ้นแล้ว
ไปเลย
ทุกคนเดี๋ยวผมต่อรองให้ คือ เจ้าของเนี่ยนะครับ เขาคือเนื่องจากพื้นที่นะครับมีบ้านจัดสรรมี พื้นที่บีบเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็
บอกคนภาคอีสานอยากได้มาเอาเลย
ใครอยากได้นะครับ ยกฝูง90กว่าตัวใช่ไหมครับคุณพี่90กว่าตัว3 ล้านถึง4 ล้าน ส่วนที่เหลือจะยังไงมาต่อรองที่หน้าคอก นะครับ ขายยกนะครับ90กว่าตัวนะครับ ที่บ้านมีอีกนะครับ ยกฝูงนะครับ3 ล้านถึง4 ล้านนะครับ3 ล้านถึง4 ล้าน ก็ตกตัวละประมาณ 3,000 ถึง 40,000 บาท ใครที่สนใจนะครับ ใครที่สนใจ ก็ติดต่อ คุณพี่ได้เลยนะครับ ตอนนี้วัวกำลังกลับคอกนะทุกคน แม่นี้นะครับ 45,000 เดี๋ยวผมจะไปถ่ายที่คอกอีกทีนะครับ ว่า มันมีเยอะขนาดไหนนะ
จะรู้คอก
ฮะ
รู้คอกเลยพี่
ไปดูคอก อ๋อตอนนี้ในคอกอีกใช่ไหมครับ มีบรรยากาศคอกนะครับทุกคนในคอกนี้ก็จะมีอีกประมาณสัก 5-6 ตัวนะครับทุกคน เงิน พอพัน สำหรับคอกวัวของพี่ฝนนะครับ ก็ใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ หรือใครต้องการยกนะครับ ก็อยู่ประมาณ 3-4 ล้านนะครับ วัวน่าจะประมาณ100 กว่าตัวนะครับ ก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับ ใครที่สนใจยกคอกยกฝูงเนาะส่วนเบอร์โทรนะครับก็คือ 0931787021 นะครับ โทรมาได้ทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม WasanNoy ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ